ตอนนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อหนึ่งรายแล้วก็รักษาหายแล้ว แต่ว่ามาตรการของรัฐที่ครอบคลุมไปทั่วประเทศกลับส่งผลกระทบให้ผู้ประกอบการในจังหวัดพิษณุโลกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมาก การขยายเมืองของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยตอนนี้มีปัญหานะครับ เพราะว่ามันทำให้เกิดผังเมืองที่แปลกๆและสร้างปัญหาให้กับชุมชนที่อยู่ดั้งเดิมนะครับ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมปดิพัทธ์สันติพาดาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพิษณุโลกเขตหนึ่งพรรคก้าวไกลครับ เรื่องหารือของพี่น้องประชาชนในจังหวัดพิษณุโลกตอนนี้นะครับก็คือเรื่องของมาตรการการเยียวยาในสถานการณ์โควิดที่ไม่เป็นธรรมแล้วก็ไม่ทั่วถึงนะครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม ของประกันสังคมนั้น สิบเอ็ด ล้านคนที่จะไม่เข้าเงื่อนไขของโครงการใหม่ของรัฐบาลนะครับ ทำให้ตอนนี้มันมีการที่จะ ความลำบากใจของผู้ประกอบการมากว่าจะเลือกออปชันไหนที่จะทำให้เกิดการรักษางานไว้ได้ และแน่นอนว่าจะถึงกันจะต้องบีบให้มีการลาออกหรือว่า ทำเหตุสุดวิสัยต่างๆขึ้นมานะครับ ซึ่งนี่ไม่เป็นผลดีต่อการจ้างงานในจังหวัดพิษณุโลกเลย ซึ่งตอนนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อหนึ่งรายแล้วก็รักษาหายแล้ว แต่ว่ามาตรการของรัฐที่ครอบคลุมไปทั่วประเทศกลับส่งผลกระทบให้ผู้ประกอบการในจังหวัดพิษณุโลกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมาก อยากให้มีการพิจารณาทบทวนอย่างเร่งด่วนนะครับ เรื่องที่สองก็คือในปีการศึกษาใหม่เนี่ยสถานการณ์ที่ยากลำบากของโรงเรียนขนาดเล็กนะครับก็คือเรื่องของบุคลากรผมทราบดีครับว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาที่ เรื้อรังแล้วก็ยาวนานในสังคมไทย แต่ว่าใน หนึ่งหมื่นห้าพัน แห่งประเทศทั่วประเทศนะครับที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กตอนนี้นะครับ จำเป็นที่จะต้องมีบุคลากรเพิ่มเติมมากขึ้นจริงๆเพราะว่าเรื่องของการจัดการไม่ว่าจะเป็นมาตรการการเรียนออนไลน์นะครับหรือว่าการที่ต้องไปดูแลเด็กๆตามบ้านต่างๆเนี่ยทำให้ตอนนี้บุคลากรในโรงเรียนขนาดเล็กนั้นขาดแคลนเป็นอย่างมาก ประกอบกับมีคนรุ่นใหม่ตกงานเป็นจำนวนมากนะครับมีการเลิกจ้างแล้วกลับไปที่ชนบทจำนวนมากทำไมเราไม่สามารถเติมงบประมาณเพื่อทำให้เกิดการจ้างงานขึ้นในโรงเรียนขนาดเล็กทั่วประเทศได้เรื่องนี้ควรจะต้องรีบพิจารณาอย่างเร่งด่วนนะครับ ประการสุดท้ายก็คือเรื่องของการขยายเมืองของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยตอนนี้มีปัญหานะครับเพราะว่ามันทำให้เกิดผังเมืองที่แปลกๆและสร้างปัญหาให้กับชุมชนที่อยู่ดั้งเดิมนะครับเช่นชุมชนสิงหวัฒน์ซอยห้าเนี่ยตอนนี้น้ำท่วมขังตลอดและไม่สามารถแก้ไขได้ทางเทศบาลนครพยายามแก้ไขหลายรอบแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ชุมชนดีอินพัฒนานะครับได้รับผลกระทบจากการสร้างหมู่บ้านขนาดใหญ่ทำให้บางส่วนเนี่ยเกิดน้ำท่วมขังบางส่วนขาดน้ำแล้วก็เต็มไปด้วยปัญหาฝุ่นนะครับอยากให้มีการแก้ไขโดยเร่งด่วนนะครับขอบคุณครับ